My Liverpool, the Kop will always rule. We'll show the world how football's played. My Liverpool, the Kop will always rule. Come and join us. We're gonna take the cup away. You'll hear the ground resounding when we walk out on the field. Ding dong, the Reds are back in town. All around the hearts are pounding, and we know the future's sealed. For Liverpool, the sun is shining down. My Liverpool, the Kop will always rule. We'll show the world how football's played. My Liverpool.
ครับ สวัสดีครับพบกับผมซอกกราวเข้ากราวซอกกราวออนทัวร์วันนี้เป็น EP พิเศษนะครับ นี้เรามาร่วมแสดงความยินดีกับ ชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ 30 ปีที่รอคอยนานเท่าไหร่นั้น <laughs> เรารอกันได้ รู้จักทีมลิเวอร์พูลเหรอครับ ตอนผมเด็กๆก็จำไม่ได้นะ เอาตอนเด็กๆแหละเด็กประถมนี่แหละ ไปเลี้ยงควายกับรุ่นพี่คนที่บ้านจำไม่ได้ว่าเป็นพี่คนไหน ทีนี้เขาจะมีวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องหนึ่งอะเวลากลางวันเที่ยงมาก็จะมีข่าว ก็จะเป็นคนอ่านข่าวถ้าไม่ปรีชาทรัพย์โสภาก็ประพันธ์หิรัญพฤกษ์อะไรประมาณนั้นก็ไม่แน่ใจนะก็อ่านข่าวไปเรื่อยข่าวการเมืองข่าวเศรษฐกิจข่าวนู่นนี่นั่น จนกระทั่งมันจะจบก็จะมีข่าวกีฬาติดอยู่เขาก็จะพูดว่า ต่อไปเป็นรายการแต่ต่อไปเป็นข่าวกีฬา ฟุตบอลดิวิชั่น1อังกฤษลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอล2-1คนยิงชื่ออะไรจำไม่ได้ <laughs> ก็เลยคิดติดใจว่าเอ้ยลิเวอร์พูลมันคือฟุตบอลฟุตบอลก็คือลิเวอร์พูลเฮ้ยฉันก็ถามว่าดีใจไหมที่30 ปีที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกดีใจมากเพราะว่าผมเริ่มเชียร์เริ่มชอบมาก็เป็นยุคที่ลิเวอร์พูลตกต่ำจะหานักเตะสักคนมาเล่นก็ยากลำบาก เงินทุนจะซื้อใครมาเล่นก็ยาก ไม่มีใครเขาอยากมาเพราะช่วงนั้นช่วงตกต่ำแล้วก็เริ่มมีสื่อ UBC เข้ามา เริ่มมีการถ่ายทอดทางช่อง 7 ถึงจะได้ดู นะครับแล้วก็นิตยสารนี่ไม่ได้ซื้ออ่านแน่นอนเพราะว่า เราเป็นคนเด็กบ้านนอกครับไม่มีตังค์ไปซื้อหรอกแล้วต้องเข้าไปในเมือง13 กิโล อาศัยดูทางทีวีนี่แหละ ตอนนั้นก็ แมนเชสเตอร์มาแรง เราก็นั่ง แต่เพื่อนๆหลายคนเขาก็เชียร์แมนเชสเตอร์นะครับแต่ว่าทำไมผมไม่ไปเชียร์ผมก็ไม่รู้ คือมันคงจะฝังในตัวเองตั้งแต่ได้ยิน ว่า ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลตั้งแต่นั้นแหละครับผมก็ คงจะถวายหัวใจให้ทีมอื่นไม่ได้ ไม่คิดนะครับว่าจะได้แชมป์ เพราะว่าการรอคอยของผมมันคงจะหมดหวังอะใครมาทำนักเตะคนไหนเข้ามา ก็ย้ายไปเข้ามาออกไป ไม่รู้ต่อกี่คนต่อกี่คนนะครับ มันนานมากแล้ว30 ปีเนี่ยอยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาในปีนี้ปี 2000 ปีที่แบบได้แชมป์ยากสุดๆเพราะอะไรรู้ไหม อิหร่าน ก็จะมาลบกับอเมริกา มีข่าวว่าจะมีการลบกันอาจจะยกเลิกการแข่งขันต้องหยุดไปรบไปทำสงคราม พอจบเรื่องนั้น ต่อไปก็ เรื่องที่ว่าโควิด -19 มา โอ้โหเท่านั้นเลยครับ หยุดไป3 เดือน ผมมาดูข่าวตามเว็บไซต์ตาม Facebook ยกโมฆะโมฆะโอ้โห FA กำลังประชุมใหญ่นู่นนี่นั่น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับ เด็กลิเวอร์พูลอย่างผมเนี่ย จะแชมป์ทั้งที เฮ้ยกูเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยกูไม่ได้จับฉลากมานะโว้ย เฮ้ย โอ้โห ท้อนะครับเริ่มแรกท้อมากตายแล้วมันจะได้แชมป์ไหมเนี่ย เชียร์เข้าไป ทีมเราก็ไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเลย จะถึงแชมป์ก็ไม่ถึง นักเตะก็เข้ามาเปลี่ยนไป หลายกุนซือนะครับจนกระทั่ง เบียดเบียดมาหน่อยก็ ราฟา เบียดขึ้นมาหน่อยก็ตกกระป๋องไปแมนเชสเตอร์ พอแมนเชสเตอร์โด่งดังขึ้นมาเซอร์ก็รับถ้วยเอาถ้วยเอา กระทั่งมีเสี่ยหมี อัมมวิช เจ้าของ บ่อน้ำมันรัสเซียมาเทคโอเวอร์เชลซีไปใหญ่เลยครับทีนี้ โอ้โหกว้านซื้อนักเตะ ทุนก็มีตังก็มี ไล่ล่าแชมป์เอาอีกแล้ว เราว่าแมนเชสเตอร์กว้างขางขวางคอแล้วเจอเชลซีนั่งตาผิด ไปดูบอลกับเพื่อนตุ่นนี่ไก่ตุ่นเพื่อนตุ่น คอตกกันเดินออกมาจากบาร์ คือไม่ได้ไปนั่งดื่มที่บาร์นะเราไปยืนดูบอล ที่บาร์แต่ก่อนก็ติด UBC ติด ฟุตบอล ฟรีทีวีดูไม่ได้ ก็ไปนั่งไปยืนดูเกาะรั้วเหล็ก ฝรั่งกินเบียร์อยู่พัทยา ก็อาศัยดูฟุตบอลกับบาร์เขา บอลจบก็เดินคอตกมา แค่ชนะยังยากเลยครับตอนนั้นขอแค่เสมอก็ยังดีใจ บอกไม่ได้อะไม่รู้คิดยังไงไม่รู้ไม่ชอบที่มัน โอ้โหกว่าจะชนะเขาได้นำเขาอยู่ 2-0 3-0 เขากลับมาตีเสมอก็มี โอ้โหแล้ว ไก่ตุ่นสองคนก็เดินคอตกกันเชลซีก็ยิงโป้งโป้งแมนยูก็ใส่โป้ง กวานซื้อนักเตะเอาปึ๊บปึ๊บใส่กัน ทีมเราต่างเทพไปมีถังแตกตอนนั้นลิเวอร์พูลถังแตกด้วย จอร์จยิเล็กหรืออะไรทำนองนั้นผมไม่ค่อยอยากจำ เวลาพศอะไรผมไม่ค่อยจำผมจะนึกคิดเองแพ้ แล้วแพ้อีกอ่ะ จนก็เรียกเป็ดอ่ะ <laughs> จากเคยเป็นผม แล้วก็ ยุคต่อมาอีก อ้าวแมนซิตี้ โอ้โห กลุ่มอาหรับมาเทคโอเวอร์แล้วเงินอาหรับมันเยอะ โอ้โหเท่านั้นนะครับไปใหญ่เลยแมนซีมาอีกโอ้ย ปูปาบปูปาบซื้อนักเตะ ไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีก ได้อีก แล้ว เป็ดน้อยอย่างผมเลย ลิเวอร์พูลผมอะ อยู่ไหนอะ มันหมดหวังไปแล้วครับคือโอ้โหผมอายุก็ อานามขนาดนี้30 ปีเลยเหรอวะเนี่ย พอถึงปั๊บ ครอปเจอร์เก้นคล็อปก็มาทำแรกๆอะล้มล้มลุกลุกคลุกคลุกคลานคลาน เข้าปีแรกมาเลยก็ชิงกับเซบีย่า นำเขาก่อนด้วยนะ 1-0 จบเวลาหมดเวลาแพ้ 3-1 ยูโรป้าลีก ตกไป แล้วก็คล็อปก็ เข้าชิง3 ปีที่แล้วมั้ง เจอมาดริดซาร่าโดนดึงมือหัก เจ็บ โกผมก็เฟื่อฟ้า <laughs> ลิเวอร์พูลนี่มีโกประมาณเดวิดเจมส์แล้วก็เป็นโกก็เฟื่อฟ้าอันนี้คาริอูด เฟี้ยงบอล ให้เบนซิม่าเข้าไปยิง รอบชิงชนะเลิศกับมาดริดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พังอีก โอ้ ปีที่แล้วโอเค พลิกนรก จากบาร์ซ่านำ 3-0 ในบ้านเรากลับมาชนะ 4-0 เข้าชิง ก็ชนะสเปอร์ไป 2-0 นะชนะ เราก็ยังไม่ได้ ถ้วยพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิม เพราะเราได้ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาตั้ง6สมัยถ้วยอะไรก็กวาดมาเรียบแล้ว จนกระทั่งปีนี้ ปีโควิด ลิเวอร์พูลได้แชมป์ แล้วเราก็เป็นแชมป์ที่ เหลืออีก7นัดกว่าจะหมด เราได้ก่อนนะ สัญญาณมันบอกตั้งแต่ปีใหม่มาแล้ว แต่ผมร้อนนะตอนนี้ <laughs> ไม่ถ่ายตอนนี้ก็ไม่ได้ <laughs> ถ้วยพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับ30 ปี กว่าจะได้ถ้วยใบนี้ <laughs> นี่ก็ยังไม่ได้มอบถ้วยแล้วโควิดกินอีก คือไง จะได้แชมป์พี่เจิดก็มันล้มคว่ำล้มหงายแบบเจอเชลซี แต่แล้วก็บี้กับแมนซี จนทุกวัน ทีมอื่นเขาเอาไปล้อลื่นลื่นแล้วก็ วันนั้นก็ดูที่บาร์แล้วไปยืนดูเกาะบาร์ดูเลย ตอนนั้นโลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตยังไม่ มาแล้วแหละแต่ยังไม่แรงขนาดนี้ ความพร้อมของเน็ตมันก็ไม่เหมือนทุกวันนี้ เจอหลาดก็ลื่นจับบอลล้มพึ่มเท่านั้นแหละ ชิบ หายแล้วครับโอ้ เดินคอโตกลับมา แมนซิตี้เอาไปกินอีกปีที่แล้ว เราก็ตาม แมนซิตี้1แต้มโอ้โหเราก็บี้นะแล้วก็บี้แต่เราไปเสมอเยอะไปหน่อย แล้วก็ แหมที่2ตามที่1อยู่แต้มเดียว ตอนนั้นกลับไปดูที่กับบุรีรัมย์พอดีกลับบ้าน โอ้โหเปิดดู ดีใจลิเวอร์พูลขึ้นนำแมตช์สุดท้ายนะแมนซีโดนนำ สุดท้ายแล้วแมนซีก็ได้แชมป์ ร้อนนะร้อนร้อน จนนี้แหละครับ ปีนี้เราก็ขาดลอยเลยขาดลอยซ้อกระสัง เรียบร้อย หลายๆท่านเคยถามเชียร์ทำไมได้ตังค์เหรอ ลิเวอร์พูลหาให้กินเหรอ อยู่ได้เพราะลิเวอร์พูลเหรอ ผม ก็อยากจะบอกว่า คนคือเราชอบอะไรแล้ว มันก็ไม่ได้เสียหายนะ มันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะผมว่า คือผมชอบฟุตบอลตั้งแต่เด็กคือว่า ตอนเด็กก็เล่นบอลก็งูงูปลาปลาครับไม่ได้เล่นเก่งเตะบอลก็ไม่ขึ้นคนตัวเล็กบอลมันลูกใหญ่นี่ก็ซ่ามันหนามันแข็งโดนน้ำยิ่งหนัก พื้นฐานฟุตบอลนี่ไม่มีเลย แต่ชอบดู เพราะที่บ้านเล่นกีฬาครอบครัวผมจะเป็นครอบครัวกีฬา พี่ชายพาต่อยมวยที่บ้านลูกชาย3 คนก็4 คน 5 คนก็ต่อยมวยกันไปสัก3เตะฟุตบอลก็เตะทุกคนจนกระทั่งทุกวันนี้ก็มีหลานที่เล่นฟุตบอลให้กับอยู่สโมสร ของชั้นนำของประเทศอยู่ ก็ตามนะครับก็คงจะเชียร์ต่อไปนะครับ จะแพ้สักกี่ครั้ง จะชนะจะเสมอเราก็เชียร์ เวลาบอลแพ้ก็จะเสียอารมณ์ประมาณสัก10 นาที ผมก็จะคลายแล้วแหละเพราะว่าวุฒิภาวะเราก็เริ่มเยอะขึ้น ก็อยากจะบอกน้องๆนะครับที่ คิดจะดูบอลเชียร์บอลชอบฟุตบอล ก็แนะนำให้ดูบอลให้เป็นกีฬานะครับ อย่าเอาการพนันเข้ามา ถ้าคุณมีการพนันเข้ามาในการเชียร์ฟุตบอลเนี่ย คุณจะไม่ได้รักฟุตบอลแน่นอน คุณจะรักเงินตราคุณจะรักการพนันของคุณ เชียร์ด้วยใจชอบและเชียร์แล้วดูคุณจะมีความสุขเวลามันยิงเข้า คุณจะเสียใจเวลาทีมเราแพ้ คุณจะแย่มากๆเพื่อนล้อเลียน มันจะมีความสุขและความทุกข์ปนอยู่แต่ถ้าคุณเอาการพนันเข้ามา ในกีฬาฟุตบอลเมื่อไหร่แล้วก็หรือกีฬาอะไรก็ตาม เสน่ห์ของมันก็จะหายไปเลย สมองคุณก็จะครุ่นคิดว่าทำยังไงจะได้ตังค์ยังไงได้ตังค์ นักเตะจับบอลพลาดกระดายิงไม่เข้ากระดา ทั้งที่มันยิงเฉียดเสานะเย้ยยิงแค่นี้ก็ไม่เข้า นั่นแหละครับคืออารมณ์ตรงนั้นมันจะพาไปทำให้ผ่านถึงเพื่อน ที่เขาเข้ามาคุยด้วยผ่านถึงครอบครัวเกิดปัญหาครอบครัว และ สุดท้าย เราก็จะไม่เหลืออะไรกับการพนัน นะครับกับน้องๆลูกๆหลานๆยุคทุกวันนี้นะครับเพราะ มันเข้าถึงง่าย การพนันผมไม่แนะนำนะ อย่าเลยดีกว่าครับอย่าเล่นการพนัน เชียร์ด้วยใจคุณจะเชียร์ทีมไหนก็ตามแมนยูแมนซีอาร์เซนอลเชลซี หรือบาร์ซ่าบาเยิร์นหรือมาดริดแต่คุณต้องเชียร์ด้วยใจของคุณเนี่ย แล้วคุณจะมีความสุขกับมัน และเพลินไปกับมันและก็ทุกข์ไปกับมันแต่คุณไม่ชิบหายแน่เงินคุณยังอยู่ในเต็มกระเป๋า ซื้อเบียร์ซื้อโค้กมานั่งกินสนุกเชียร์เฮ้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 มันกว่าคุณเอาเงินไปวางสัก1,000สัก500พอบอลแพ้คุณก็พานชาวบ้าน เป็นหนี้เป็นสินตรงนี้หัวซุกหัวซุนไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ อนาคตการทำงานก็จะ ล่มสลายหายไป ฝากเตือนน้องๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็ท่านที่เข้ามาดูด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวของเซาะกราว ที่ทำไมถึงรักลิเวอร์พูลและเชียร์ลิเวอร์พูลก็คือพอสังเขป EP นี้ก็เป็น EP พิเศษนะครับ ฉลองแชมป์30 ปีที่รอคอยมันจบแล้ว นะครับอันนี้ก็ จะเอาซาเล้งคันนี้ไปแห่แล้ว ที่นี่ยังไม่มีชมรมเลยครับถ้ามีก็จะขออนุญาตพี่เขาเอารถไปแห่สักหน่อย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ ไปก่อนนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกับผมซอกกาวเข้าครัวและซอกกาวออนทัวร์อีกครั้ง วันนี้ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of a lark. Walk on through the wind, walk on through the rain, for your dreams be tossed and blown. Walk on, walk on with hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk alone. Walk on, walk on with hope in your heart, and You'll never walk alone. You'll never walk alone.